สวัสดีคนดูหนึ่งคนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค stream ขึ้น โอเค วันนี้เราอยู่กับเกม Toram On นะครับผมก็ไม่รู้ว่าแอปเป็นไร ผมก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดิน quest กันนะครับผม โอเค เงาไหมคุณโก้เงาสิ เรียกพี่สิ โถ <sighs> แต่ย้ายไปเล่นเกมนี้เหงามาก เหงาสุดๆ เหงามากๆ โอ้ ฝากแชร์หน่อย โมฝากแชร์หน่อย ช่วงนี้ย่าบอกว่าโมไม่ค่อยสนใจย่านี่ ทำไมไม่สนใจกันอะ โมโมทาโร่ โมโมทารัส
ไม่ ปีไม่
เจอ quest ปะ
ไม่เอ้ย
โอเค quest
มันไปซื้อนมถามไปซื้อนมให้ลูกมันไป
อะไรครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวตกใจนึกว่ามีคนมาตี โอ้โหย
ซื้อผงซักผ้ามาเด้อลวง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แนะนำนะครับ สำหรับใครที่แบบพูดฟังไทยไม่ออกนะครับ แนะนำ ใส่ซับไทยนะครับ ไม่ต้องซับตะไคร้ เอ้ย ไม่ต้องซับลาวนะครับผม สรรพนามก็ดีครับผม ป่วยบ่อยอะครับ ไม่ต่างกัน <laughs> ไม่ต่างกัน โอเค ซากเมืองโรโคโค นะ เมืองโลโคโค เมืองเรา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน แต่ก่อนชอบ ต่อไปก็ไบลูน จบที่เมืองไบลูนเหรอ quest อะ ผมคิดว่าอัปเดตใหม่น่าจะจบที่เมืองไบลูนนะ มันเป็น quest ย้อนอะ เอ้ย เมืองโลโคแบบ ไม่ตะนวดซาเทลิก้า เช็ดเค เอ๊ะ เดี๋ยว จิ้งเหลน จิ้งเหลน มีจิ้งเหลนด้วย
ไม่ย่างเอาบ่ลูกอยู่ใส่น่ะ
เช็ดเค มีจิ้งเหลนด้วยวะ จิ้งเหลนกี่ตัวเนี่ย <coughs> สวัสดีคนดู3คนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อะไรเนี่ยอยากไปร้านงานบวชพอแต่งติ้ง อะไรวะเอ้ยจิ้งเหลนอย่าตีเรานะเว้ยจิ้งเหลน มันคือตัวอะไรวะปลิงเหรอใช่ปลิงปะ199 1196เช้ามารับ อะไรวะ อะไรของเขาอ่ะ เราก็งงอยู่ว่าเขาพูดอะไรทำไมเราไม่เข้าใจ นะตั้งแต่ที่ผมแบบ
โอ้ยเชี่ยให้น้อง
แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวเราจะเดินคุยกันครับ
เอากาแฟแม่แม่จะ5 บาทเลยเด้อ
โอเค ไปด้วยกันนะ
เขียนมึงเขียนเมียนขี่ลูกมึงเด้อ
โอเค
กูน่ะกูสิอาบน้ำเด้บัดนี้
มา อะไรวะ <sighs> เอาตรงนะที่บ้านเนี่ยพูดดังดัง เดี๋ยวใส่ท่อใหม่กันบอกเลยว่ามีเงียบ เงียบกันทั้งบ้านอะเอาตรง บอกเลยเดี๋ยวรอซื้อท่อใหม่กันรับรองลั่นบ้าน
ไม่ผมซักผ้าแม่แล้วลูก
ตัวเหี้ยวะเนี่ย อ้าวที่สวบตัวอะไรวะเนี่ยกลับได้ไหมโอเค very good กลับได้กลับได้ รู้ว่าสู้ไม่ไหว <laughs> ผมรู้ว่าผมสู้ไม่ไหวแน่ๆออกตี้มันก็ไม่ได้ออกบอสนะออกตี้ยังไงก็ไม่รอดอ่ะตัวเนี้ย Black Shadow Black Shadow เอ้ยทำไมไม่ตั้งชื่อว่า Shadow ดีๆวะ ทำไมต้อง Shadow ด้วยวะ เปิดแล้วกระจิปิจิมะม่วงมาให้ไว สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยาก สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนส้นตีน <laughs> อยาก มาให้ไว มาให้ไว สวัสดีครับแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนชั้นแกงอยากโดนแทงไปเข้าโรงพยาบาล เอ๊ะเอ๊ะอยากคานในงานบวช <laughs> อย่างชอบอ่ะ คือแบบไปร้องที่ไหนไม่ได้นะเอาตรงแบบได้คานจริงแน่ไม่กล้าร้องครับ กลัวได้คานในงานบวช สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนช้อนแกงอยากโดนแทง ถึงเข้าโรงพยาบาลเอ๊ะเอ๊ะอยากคานในงานบวช <laughs> ใช่ราวๆนี้ใช่ปะ เอากดเซ กดให้ไวกดให้ไว กดเซกดเซ <coughs> สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนช้อนแกงอยากโดนแทง เข้าโรงพยาบาล <laughs> โอเคกดหน่อยกดแล้วเว้ย ไหนวะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุงเกมเมอร์สวัสดีครับ กดที่ไหน ไม่เห็น เดี๋ยวออกตีก่อนแป๊บนึง น่าจะบักแหละ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนช้อนแกง อยากโดนแทงเข้าโรงพยาบาล อ่ะให้เดาลูกอะไร <laughs> หยอกๆ เดี๋ยวแป๊บนึง แทงที่เราปั้นมา นี่ บอกเลยว่าตายก่อน แน่นอน นะครับผม สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนช้อนแกง อ๋ออะไรดีวะเอาอะไรดีวะ โอเค ดาบใหญ่ ไป มัน drop อะไรวะ คริสตัล Black Shadow ไปคานในสนอไหม <laughs> ไม่ ดับประกายแสงโบกัน คริสตาอัปเกรดเหรอ อุ๊ย มัน drop คริสตาอัปเกรดด้วยวะ very good แจ๋วแจ๋ว drop คริสตาอัปเกรด โอเค Black Shadow เลือดเยอะมาก Black Shadow มันชื่อ Black Shadow บ้าเอ้ย อือหือควิดดาบทีเดียว แท้งเราไม่เป็นไรมาก โชคดีที่แท้งเราไม่เป็นไร โชคดีครับที่แท้งเราไม่เป็นไร ถ้าเป็นไรมานี่มันลำบาก อือหือ Black Shadow โคตรเท่อะเมื่อกี้แบบเวลามันชูดาบขึ้นอะแม่งโคตรเท่เลยอะ เนี่ยเท่จัด ชัดเข้เท่เกิน สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนช้อนแกง อยากโดนแทงเข้าโรงพยาบาลเอ๊ะเอ๊ะอยากคาในงานบวช อยากรู้จริงว่า เอ้ย โอ้ยโดนเต็มเต็ม เอาว่า Black Shadow เอ้ยแทงยังไหวครับ แทงยังไหว แทงผมยังไหว เฮ้ย แทงผมยังไหว เข้ามาสิ ปั้นแทงมา ให้สู้กับเองล้วนๆ แทงตูเนี่ย อุ้ยอุ้ย หลบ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 ไม่หลบตาย Black Shadow จะไปแช่โรงพยาบาลไหม Black Shadow ปาบ วุบวุบ แม่หลบทันนะเฟ้ย งามไส้แล้ว รีบรีบตีให้มันตายอย่างให้ไว รีบตีให้มันตายให้ไว สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดน เอาซิเอาซิเฮ้ย ชุบ อุ้ย หลบทัน หลบทัน แทงเราก็ไม่ไหว แทงเราก็ใช่ว่าจะไหววะ จอมดาบนี่ก็ไร้ประโยชน์เลย เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนไม่ไหวไม่ไหวแน่ๆ เดินทางมาถึงครึ่งหลอดใช่ว่ามันจะไหวนะ ท่านี้โคตรเท่ ถอยถอยถอยทับถอยทับ ไม่ไหวแน่ๆบ้าเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง คอมตี้ไอปอไม่น่าไว้ ตาเมจไม่ต้องละตาเมจไม่ต้องละ เอาแฮงมาดีกว่า <coughs> แฮงมาให้เอาแฮงให้ไวเลยแหละจังหวะเนี้ย แฮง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  โอเค แทงให้ไวแทงให้ไวครับผมมาเอาแทงมาให้ไว ถ้าไม่เอาแทงมาคงไม่รอดอะ เอาจริงๆนะคือแบบ แทงเราก็ใช่ว่าจะไหวเสมอไปครับผมนะ คือแบบ ผมชอบแบบท่าแบบชี้ดาบมันอะโคตรเท่อะ Black Shadow แบบเท่สุดแล้วตอนเนี้ย คือโคตรเท่อะ Black Shadow อะ ชุบเนี่ยท่าเนี้ยโคตรเท่อะ เท่บาดใจ เยสมีแอดว่ะใช่มีแอด สวัสดีครับ เอาดิเอาสิ เฮ้ยแต่อยู่ใกล้ไม่ได้จังหวะนี้ ใกล้มันทีไรมีชิบหายอีกทีอ่ะ เฮ้ยถอย สวย ชูดาบขึ้นอย่างเท่เลยเช็ดเข้ โคตรเท่อะตัวเนี้ย ชอบมันเท่ดีอะ โอ้ยแทงเรานี่คือแบบ เฮ้ยงามไส้แล้ว โอ้ยโดนเต็มเต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทีเดียวหงายครับผม แม่ เป็นบอสที่อัดโหดโหดโหดเวอร์อะ สู้คนเดียวไม่ไหวแน่ตัวเนี้ย บ้าปะเนี่ย ของจริงว่ะ บางจริงแต่แรงมาก มันอาจจะบางแต่มันก็แรงอะอย่างกับนักฆ่าเอาตรง โอ้โหเล่นศัตรูหงายเลย จะสู้มันยังไงให้ไหววะเนี่ยเลือดมันยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย ตายซะละ โอ้โห ให้ไวให้ไว เมื่อกี้พลาดหลบไม่ทัน เอาสิ อุ้ยแตกกันละนาวอ่ะเฮ้ยแตกสองเลยว่ะ งามไส้ละ เอายังไงเดี๋ยวเนี่ยหลบอย่างเดียวตอนเนี้ย ทำได้แค่หลบอ่ะ ไม่หลบไม่ได้อ่ะ ชี้ดาบใส่ใครฮะชี้ดาบใส่ใคร ฮะ อุ๊ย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 นอนรุนแรงนอนรุนแรง ฮันแน่จะชี้มาทางนี้เหรอหลบได้ ระหว่างที่รอ บอทเกิดนะ เวลาก็ไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ เครียดหนักเลยตัวเนี้ย อุ๊ยอุ๊ยตีแรงตีแรง แม่ ไม่ใช่แทงนะเฟ้ยบ้าปะเนี่ย มาตีดื้อๆเลยโห ใครจะไหวปะเนี่ย แทงเราหงายเลยวะ แหม เอาไปกิน ถ้าไม่สร้าง damage มีหวังได้ตายแน่ๆ หวังมันจบแน่ๆ อุ้ยจุบหลบอุ้ยเกือบหลบไม่ทัน เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ มาว่ะบัสตัวนี้ เทไม่พอโหดด้วย จุ๊บ จะเล่นอะไรหนูจะเล่นอะไรบ้าบอ เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม แหม คือแต่ละท่าทางนี่คือเองเท่หมดเลยอ่ะ ตีทีแบบเลือดไหลเป็นชายน้ำ เลือดแฉะเลยประเด็น เอาไงครับผม เท่ว่ะเท่ไปไหนวะเท่ไปไหนวะเฮ้ยอุ้ยหลบเกิดไม่ทัน รอแท้งเกิดก่อนนะรอแท้งกดเกิดก่อนนะใจเย็นหนูใจเย็นหนู ไม่รีบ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  รอแท้งเกิดก่อน แท้งตูมเมื่อไรจะเกิดปะเนี่ย รอแท้งเกิดก่อนไอ้หนู อุ๊ยอุ๊ยตีแรงตีแรง ครึ่งหลอดเลยอะ ทีเดียวครึ่งหลอดเลย เมื่อไหร่แท้งจะเกิดฟะเนี่ย ปาบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หลบเกือบไม่ทันปาบเท่าไหร่วะเนี่ยแสนเดียวอะ ไม่มันไม่เจาะเกาะแย่เลยไม่เจาะเกาะตีทีหายครึ่งหลอดอะ แดงแล้วนอนแดงแล้วนอนแดนฉาแล้ว นอนแดนฉาแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบหลบไม่ทัน อุ้ย skill ไวขึ้นอะ skill ไวขึ้นอะ เอาวะ แทงเมื่อไหร่จะเกิดฟะเนี่ย กูจะไหวปะเนี่ย เมื่อกี้สู้ยิบตาจนเหลือครึ่งหลอดตอนนี้แบบเต็มหลอดเลย แทงตัวยังไม่เกิดแทงตัวยังไม่เกิดเลย ปุ๊บปุ๊บ ตบ ตี ถอย แม่ โอ้ว่าด้วยเรื่องความเท่นี่พี่แกเท่สุดๆแล้ว จุ๊บ แหม นี่เทนริวไปเทนริวไป อีกไหมอีกทีไหมเทนริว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 อีกทีจุ๊บลบลบหลบกันไม่ทัน เอาว่ะเอ้ยเทนริวช่วยได้เยอะเลยอ่ะอ่านเมนด้วยคุณทุกพี่แป๊บนึงตีบอสอยู่ ใจเย็นสิ ตีบอสอยู่ จุ๊บ เรียบร้อยหมดตี ออฟเกลี้ยง เฮ้ยสู้ไงให้ไหววะเนี่ย บ้าเอ้ย แป๊บนึงนะ โอเค นายใช่คนตี้ติกิปปะเราเพื่อนมันอะ ใครเปล่า มันตีบอสอยู่คงไม่ได้อ่านใช่ไม่ได้อ่านจริง โอ้โห ยกตี้หายกตี้ เอาวะ เอาวะ ต้องใช้ละ กิน แต่ว่าบัฟโลโคโลโคโค ทุ่งราบโรโครอดีเลยอีก ดีเลยใช่ว่าจะแป๊บเดียวด้วย ไป let's go สวัสดีคนดู3คนนะครับใครที่เข้าดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับทำอะไรอ่ะช่วยเปล่าช่วยเปล่าก็มาสิ รอคำนี้มานานละ บอสโคตรเท่อะแต่เช็ดเคโคตรโหด บอสอะไรวะเนี่ยโหดชิบหาย โหด โหดเกิน แล้วเนี่ยใช้วัดหน้าแก้ว stream มันบางครั้งก็หลุดครับหลุดบางครั้งอะนานๆค่อยหลุด พอมันหลุดปุ๊บเราก็ใช้โอกาสนั้นแหละพัก stream นะ ถามว่าพักไม่พักไม่ได้หรอ ก็ได้นะ แต่แบบมันเหนื่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปบอสกันดีกว่า ซึ่งมันโหดมากประเด็น ไอเราเนี่ยก็แบบ สู้ยิบตา มาแก้มือ แก้มัด โอเค very good แทงตูเนี่ยแบบ แทงผมนี่แบบสู้แทบไม่ไหวอ่ะ สวัสดีครับพี่เดี๋ยวนี้มีแอดด้วย ก็จะรับมาเยอะๆอยู่ ก็จะรับอยู่รับไปเยอะ ใครทำผิดกฎก็เตะ แอดพี่เด็กดีแอดพี่เด็กดี ปุ๊บแหมแอดพี่เด็กดี เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ ว้าวว้าวว้าวโหดว่ะ โหดว่ะ โหดว่ะเทนริวสักหน่อยไหม กายูเทนริวเนี่ย อุ้ยโดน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  อือหือ คือแบบได้โอกาสปุ๊บนี่เราใช้เกณฑ์ ไอ้อะไรนะ จุ๊บ แหมเล่นทีเพอเอ้ย แตกโอ้โหเรียบร้อยแตกครับผม บ้าเอ้ยแตกอีกแล้วตู เฮ้ยอะไรฟะเนี่ยอ่าน อะไรสิ แป๊บนึงไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ของบอสอยู่โอ้โหไอ้พวกนี้ก็แบบ ตายนอกวงด้วย ทำไมแห้งตูบางจังวะเนี่ย ประโยชน์เยอะมากแท้งเนี่ย <sighs> เดี๋ยวพอพักไปนี่ก่อน ตีไปตีไปแท้งเนี่ย เฮ้ยเลือดไหลเป็นสายน้ำเลยเอาสิ เอาสิครับก็เอาสิครับก็เอาสิครับเลือดไหลเป็นสายน้ำอ่ะ เอาสิ เฮ้ยแท้งต้องไหวนะแท้งต้องไหวนะแท้งต้องไหว บ้าไอ้แท้งตายหมดแล้วอ่ะงามไส้ แล้วตูต้องแล้วผมก็ต้องวิ่งมาอีก พี่อ่านประวัติอะไรนะ ประวัติอะไรอ่ะยังเลยอ่ะยังไม่ได้อ่านเลย โอ้ย ตอนนี้สำคัญที่สุดคือมานาจุ๊บหลบแล้วก็ตี
เอ้าลูกหลานแม่น่ะกินนมอิ่มแล้วสิไปใช้ไอ้คู่ให้
ชวบชวบชวบ เราตีเอามานาก่อน
ไปเข้าไปนอนไป ไอ้คู่ให้แล้วลูกไปเข้าไปนอนแล้วล่ะไป
ขี่ เฮ้ยจุ๊บหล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 บ หลบก็ไม่ทัน
ไปก่อนครับแม่ไป
นี่ คือต้องหลบอย่างเดียวครับผม ต้องหลบแล้วตีเอามานาด้วยประเด็นอะ ปุ๊บปุ๊บหลบอุ้ยจะคว้าเหรอจะคว้าเหรอไม่ไขว่คว้า ไม่ไขว่คว้าไม่ไขว่คว้าไม่ไขว่คว้า
ตาเลี้ยวเบิ้งผู้บุญ
<laughs> ไม่ไขว่คว้าไม่ไขว่คว้า
ก็เลี้ยวมาทั้งนี้ก็เลี้ยวไป
จุ๊บแม่จะตีจะคว้าเหรอไม่คว้าเอาไว้เว้ย
ย้ายขี่ไก่ทั้งนี้ก็ขี่ไก่ทั้งนั้นก็อยู่เฮียนเนาะเลี้ยวมาพ่อพอดีอันนี้เลี้ยวเบิ้งย้ายนั่นพูนย้ายแม่บอกความพุ่น
ฟบ
ก็สิไป
มาแบบนี้ก็สวยสิครับแบบนี้ก็สวยสิครับแบบนี้ก็สวยสิครับอุ๊ย
เอาก็วางได้ละมา
อย่าละอย่าละ แดงฉาดเลยทีนี้ เฮ้ยอุ้ยตีที2,000 หายแดงสิวะ เป็นไข้ปะเนี่ยทำไมมันแดงวะเนี่ยเป็นไข้ปะเนี่ย ฮะพักผ่อนบ้างนะ นี่ น้ำก็ตูมน้ำก็เราไม่อยู่ครับผมจังหวะนี้ สู้ไงให้ไหววะเนี่ย เกลียดอีบอสตัวนั้นมากไอ้ที่ว่าแบบชอบจับอะ หลบปุ๊บจับปั๊บเนี่ย จับเก่งอย่างกับตำรวจ
ไปปูเขาไปนอนไปละนอนฟังให้แม่ย้อยไป
เก็บมานะ
ไปปู
ดิวเทนเซ่
มันไปยังหลายอยู่กับปูสีเขียวเหลืองเด้
ฟุ๊บปุ๊บ
แดงบ่เห็นวะ
เท่เกิน ปุ๊บชูวับ จริงๆแบบเราว่าจะใช้นี่อยู่แต่ว่ามันเบาอะ damage เบา ผมใช้เป็น เฮลิวดีกว่าผมว่ามันดีกว่า เฮ้ยเราเก็บมานะครับผม โซโล่เลยจังหวะเนี้ยโซโล่อย่างเดียวแทงไม่อยู่ต้องโซโล่อะ เช็ดเคโคตรเท่ชูดาบขึ้นด้วยเท่เกินเท่เกิน ล้ม ทวับ เท่จัดอะ บ้าเอ้ยทำไมมันเท่จังวะ ไอ้บอสเนี่ยเท่เกิน เพราะด้วยความเท่นี่แบบยกให้พี่แกโนหนึ่งเลยครับเรื่องความเท่เนี่ย ชวบ หาจังหวะหาจังหวะโอเคสวย บังไค200,000 200,000บังไค200,000อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบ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 หาที่หลบไปได้ เกือบตาย เอาสิเอาสิชวบจะไขว่คว้าไม่ไขว่ ไม่ไขว่เอาไว้
กับปูไปนอน
ไม่ให้ไขว่ ไม่ให้ไขว่คว้า โอ้ย skill นี่อีกแล้ว ชูขึ้นโอเค
แม่จับจ้ะ
เอาไปกิน ชุบจะไขว่คว้าหรอไม่ให้ไขว่คว้า
โอ้ยเราก็ไปแม่กินน้ำแน่
เมื่อไหร่แทงตูจะเกิดปะเนี่ย ยื้อจนจะยื้อไม่ไหวแล้วเนี่ย
บ่อยู่
ฟับฟับ ชูดาบขึ้นยังเท่อะคิดดู
จะรออีกรอบสอง
ตีมาถ้าไม่ไหวโอเคได้ ไม่ไหวเดี๋ยวตีไม่ไหวเดี๋ยวตี มาครับผม
ก็เฮ็ดไปซั่นละ
อุ้ยแย่แย่แย่นี่แย่จริง
เสียน่ะมันก็เสียคืนไปเสีย มันมาบ่ มันมาเฮ็ดไปซื่อๆผู้ใดว่ามันแต่งงานเนี่ย
เอาสิครับเอาสิครับ ทำไมเบางั้นอ่ะ
ภาพไปซะเลย
ใช่ของไม่รู้เวลยังน้อยอยู่
ว่าหมู่เขาแต่งกัน
ไม่รู้เป็นเพราะของหรือเพราะเวลอะ
ย้ายมันก็เฮ็ด
เบามาก <laughs>
ภาพแต่ย้าย
บังใครเหรอ อ๋อ
ไปนอนเว้นเลยอย่าไปจับของแม่
แย่เลยทีนี้
ไปไปไป
โอ้ แดงฉานเลย เท่จัด ว่าด้วยความเท่ของพี่แก พี่แกช่างเท่เหลือเกิน แล้วมันเล็งที่ตัวเราด้วย
แล้วก็กินบัดนี้น้อง
ปล่อยตูไป ปล่อยตูไป เอฟเฟกต์ skill
มาหาอยู่หัน
โอ้ ใกล้นี่ไม่ได้เลยครับผม มันเล็งเรา มันเล็งเราอ่ะ อุ้ยแย่เลยทีนี้ เป็นภาระของบอทอีกแล้วที่มันต้องมาชุบเรา เฮ้ย ไม่ไหวหรอกพวกเองต้องมาชุบข้า ข้าคือตัวแบก <laughs> มันไม่ buff ไง ใช่ ไม่ buff ไม่ buff ไม่ได้ buff ไม่ได้ buff สดๆเลย ขี้เกียจ buff buff ทำไมวะ ไม่สนุก ต้องแบบสดๆ ไม่ชอบใส่ถุง แฮ่ แท้งเราก็ถามว่าถึกไหมก็ถึกอยู่ แป๊บนึง ไหวปะเนี่ย ออกมาได้ตีให้ โอ้ย ออกไปได้ก็ดีครับ มันจะออกได้อะ ระหว่างที่มันล็อกแทงเรา เราก็ตีครับผม เก็บมานาแล้วก็ตีตีตี เทนริวใส่เลยอะ จังหวะนี้ เทนริวลูกเดียว ไม่ติดคีย์อะ แย่เลย โอ้ย แย่เลยทีนี้ อ่ะ ชี้หน่อย ชี้ซะหน่อย เอาอะ แทงเราเริ่มจะไม่ไหวแล้ว แทงเราเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ชุบ อือหือ โอเค มาครับผม ป้าบอีกที เหมือนจะไหวนะ เหมือนจะไหวอยู่นะ เหมือนจะไหวนะ ถ้าทนอีกนิดได้ ไหวแน่ๆ แทงเราอะ ไม่รู้จะทนไหวไหมอีกนิดน่ะ โอ้แดงฉานงามไส้แล้ว โอกาสรอดน้อย แทงตูไม่รอดแน่ เอ็งยื้อชีวิตไว้ เอ็งยื้อชีวิตไว้ ต้องยื้อชีวิตไว้ ชุบ ไม่ยื้อไม่ได้แล้ว ทีนี้ <laughs> มาครับ แดงๆเนี่ย มาสิ อุ้ย อุ้ย โดน โดน ไขว่คว้าเหรอไม่ไขว่คว้า จะไขว่คว้าเหรอไม่ไขว่คว้า
ห่วยคือเขาคือออกทางหน้าต่างค่ะเดี๋ยวนี้ประตูบ่มีเขาสันติ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขอนเลยเนี่ย
สู้ไงโอ้ยเกือบ ไพ่ตายเหรอไพ่ตายเหรอฮะ เกือบไปแล้วไหมล่ะเรา มานานี่ต้องให้เยอะให้เยอะมานานี่ต้องให้เยอะ ถ้าบอทเราไม่ไหวก็ต้องโซโล่มันอะ ถ้าใช้บอทช่วยแล้วไม่ไหวก็ต้องโซโล่กับมันนะครับไม่มีทางเลือก Solo player ครับผม หันนะหันนะหันนะ อือหือ ตีฟรี ตีฟรีอีกที เจ๋วเฮ้ยอุ๊ยแย่แล้ว เอาชนะ ชนะปะวะ เฮ้ยชนะไหมวะอ้าวชนะ โอเคเจ๋วชนะโอ้โห very good very good
ทำแลก็ได้
ตูสู้แทบตาย นี่ฟันเลยมันเขี้ยว
บาดตะเกียบ บ่จิ๋ว